ส่วนวงการบันเทิงของเราหลายคน
กาดตกค่ะ
คือ
อันนี้ขอใช้คำว่ากาดตก
อันนี้คนละกาดอะพี่ อันนี้เหมือนถ้าทะเลาะกันขึ้นโรงขึ้นศาล
โห
จริงๆด่ากันไปเอาพูดขออนุญาตพี่พชร์เนี่ยนะคือโซเชียลเนี่ยใช้โซเชียลแบบว่าพูดกันตรงๆก็เสียดสีกันไปกันมาพอสมควร
แรงนะ จริง แล้วก็เรียกว่าตัดขาดความสัมพันธ์ไม่เผาผีกันเลยแหละ
ฮะ
ถึงขนาดพูดว่างานศพพี่ไม่ต้องมา
นี่ไง
ขนาดนั้นน่ะแล้วนี่อะไรเนี่ยไม่ทันจะงานศพหรืองานอะไรหรอกเอางี้ดีกว่างานบุญเลยงานนี้
เนี่ย แล้ว กอดคอกันแล้วแบบเนี้ย คือภาพนี้เผยแพร่ออกไปในหลังบวงสรวงหมาดๆเนี่ยนะคุณผู้ชมมันก็เกิดคำถามผมเห็นในโซเชียลเนี่ยถามกันแรงๆถึงขนาด
โอ้โห
วงการนี้ตกลงมันมีมิตรแท้มีศัตรูถาวรกันหรือเปล่าหรือมันไม่มี
ไม่มีค่ะ เรื่องนี้นะคะเวลาที่คุณเห็นอะไรในวงการบันเทิงเราก็เอาเป็นข้อคิดในชีวิตจริงเราได้
ใช่
อันนี้บอกกันตามตรงอย่างเช่นเราก็จะเห็นว่าในวงการบันเทิงเวลาจะเม้นอะไรก็ต้องระวัง
นะ ครับ
โมเมนต์เดียวเปลี่ยนชีวิตได้เหมือนกัน
ถูกต้อง
หรือแม้กระทั่งเรื่องแบบนี้ไม่มีมิตรแท้และศัตรูแท้ในวงการบันเทิงหรือในสังคมปัจจุบันและนี่ก็คือตัวอย่างที่เห็นได้ชัด
ใช่คืออันเรียกไปว่าคู่กัดคู่ฟัดกันมาเนี่ยสำหรับน้องนิกคุณาธิปกับผู้กำกับชื่อดังพี่พชร์อานนท์เนี่ยนะฮะเรื่องราวขอย้อนนิดก่อนจะมาถึงวันที่กอดคอกันได้เมื่อสักครู่เนี่ยคือเรื่องราวเนี่ยมันแดงขึ้นจากคุณนิกเนี่ยไปโพสต์ลงโซเชียลขอคืนสัญญาแล้วก็ทวงเงินหาว่าพี่พชร์กล่าวหาพี่พชร์บอกโกงเงินเบี้ยวเงินและทนพฤติกรรมซึ่งยังไม่เป็นที่ปรากฏว่าพฤติกรรมอะไรเขาบอกทนพี่พชร์ไม่ไหวแล้วมันมีแชทไลน์ที่คาดว่าเป็นพี่พชร์กับนิกคุยกันหลุดออกมาในเนื้อหาเนี่ยเขาประมาณว่าท้าให้พี่พชร์ฟ้องเลยนะเตรียมตัวแล้วจะแฉให้ไม่มีที่ยืนคือถ้าฟ้องปุ๊บก็เตรียมแฉ
ค่ะ
นะลองได้เลยทุกเรื่องจนกลายเป็นสงครามน้ำลายในโลกออนไลน์กันพอสมควรคุณผู้ชม
เนี่ย จากนั้นพี่พชร์นะคะก็ยอมรับว่าติดใจในคำพูดของหนุ่มนิกว่าจะทำให้พี่ไม่มีที่ยืนในวงการ พี่ก็กลัวไม่มีที่ยืนในวงการเพราะพี่ก็ยืนในวงการมานานแล้วนะต่อจากนั้นหนุ่มพี่พชร์นะคะก็ฟ้องยื่นฟ้องหนุ่มนิกเนี่ยนะคะในข้อหาหมิ่นประมาททำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงที่นิกออกมาแฉนั่นเอง
ใช่แต่คือฟ้องแต่ไม่หยุดนะ
นะคะแน่นอนทั้งสองฝ่ายนะทั้งสองฝ่ายเนี่ยไฟกันแรงมากนะโพสต์กันไปโพสต์กันมาให้สัมภาษณ์กันไปให้สัมภาษณ์กันมาเราอ่านข่าวพวกเขาเป็นสัปดาห์เลยนะ
จริง เป็นสัปดาห์คุณผู้ชมนะฮะแล้วก็นี้ก็ไม่หยุดด้วยนะโพสต์โต้กลับผู้กำกับคนดังคือพี่พชร์เนี่ยบอกไม่มีใครขอให้ผมพิมพ์ข้อความนี้เราไม่ได้คุยกันด้วยซ้ำแต่อยู่ดีๆก็คิดถึงพี่ขึ้นมามีบางคำที่ผมติดอยู่ในใจพี่คงรู้สึกเสียใจกับคำว่าจะทำให้ไม่มีที่ยืนในแชทที่มันหลุดออกมาเนี่ยนะ ก็ผมก็คงเสียใจขอโทษสำหรับประโยคนี้ก็เหมือนยอมรับไกลๆแหละว่าไอ้แชทที่หลุดอะคือพี่พชร์กับนิกนะ
ค่ะ
ผมไม่ได้รู้สึกอย่างที่พิมพ์ไปรู้สึกเสียใจกับคำพูดนั้นจริงๆครับ
พร้อมกับระบุแคปชั่นค่ะในคำพูดเขาเลยนะคะว่าติดอยู่ในใจค้างคาในใจมานานผมขอโทษพี่ออกสื่อเลยมารับคำขอโทษนี้ด้วยมันติดในใจผมมานานจริงๆเพราะผมรู้สึกผิดกับคำคำนี้มากๆ
โอ้พี่พชร์นะฮะก็เลี่ยงไม่ได้คุณผู้ชมพอโพสต์กันไปโพสต์กันมาแบบนี้นะ คือไม่ได้กรณีพี่พชร์กับคุณนิกนะถ้าผู้ใหญ่ทะเลาะกับเด็กมันมีอยู่2มุมคือ1เด็กก้าวร้าว
ใช่
หรือ2ผู้ใหญ่รังแกเด็ก
ใช่
มันจะมีอยู่2โจทย์แบบนี้แต่ต้องยอมรับผมขออนุญาตพี่พชร์ดูรายการเราประจำเนี่ยคืออันเนี้ยเท่าที่ชั่งน้ำหนักด้วยสายตาแล้วเนี่ยพี่พชร์ถูกมองว่าเหมือนรังแกเด็ก
ใช่เพราะ
มากกว่า
ว่าในเมื่อตอนนั้นนะเอาพูดย้อนอดีตกันนะอันนี้เป็นเรื่องอดีตละเพราะว่าในวันนั้นเนี่ยเหมือนกับว่านิกอยากจะขอถอนสัญญาจากการที่ไม่ได้ค่าจ้างหรืออะไรก็ตามหลากหลายเหตุผลที่นิกเขาบอกว่าผมอ่ะไม่ใจผมอ่ะไม่ไปอยู่ตรงนั้นแล้ว กลับกลายไปว่าพี่พชร์เองก็ยังยืนยันว่าพี่จะฟ้องหมิ่นประมาทแต่สัญญายังไม่หมดคือนั่นหมายถึงว่าหนุ่มนิกไม่สามารถไม่ไปทำงานที่ไหนได้เลย
คือ
ก็กลายเป็นว่าผู้ใหญ่รังแกเด็กในภาพของคนทั่วไปที่มองกัน
ถ้าพูดตรงๆนะอันนี้โหดกว่านะคือฟ้องแต่สัญญามันยังไม่ฉีกนิกจะไปทำอะไรก็ไม่ได้
ไม่ได้แล้วพี่พชร์พูดเลยนะว่าจะฟ้องคนที่จ้างนิกด้วย
นี่ไงมันก็เลยเป็นประเด็น
ตอนนั้นไง ดังนั้นนะคะก็เลยกลายเป็นว่าซึ่งแน่นอนพอถูกมองว่าเป็นผู้ใหญ่รังแกเด็กเนี่ยเจ้าตัวก็ไม่ทนนะ
ฮะ
ออกมายืนยันตอนนั้นเลยจำได้ไหมตนไม่ใช่ผู้ใหญ่รังแกเด็กอย่างที่ถูกกล่าวหาเพราะเดี๋ยวนี้เด็กรังแกผู้ใหญ่ก็มีนะจ๊ะ
แล้วบอกว่าตลอดเวลาที่นิกเนี่ยมีปัญหากับพี่พชร์เนี่ยก็ทำให้ไม่สามารถรับงานได้เลยเนื่องจากอย่างที่บอกพี่บุ๋มบอกไปแล้วบอกก็ยังมีสัญญากับพี่พชร์อยู่เนี่ยแหละ
ค่ะ ใช่ดังนั้น
ทีนี้มันก็ปลดล็อกไม่ได้ไง
14 กรกฎาคมย้อนอดีตกันนิดหนึ่ง14 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะศาลอาญารัชดาเนี่ยก็นัดไกล่เกลี่ยคดีหมิ่นประมาทที่คุณพชร์อานนท์ได้ยื่นฟ้องต่อศาลซึ่งวันนั้นเนี่ยน้องนิกคุณาธิปเนี่ยก็ไปด้วยพร้อมทนายส่วนตัวโดยหวังจะได้พูดคุยกับคุณพชร์อานนท์เพื่อเป็นการเคลียร์ใจกันให้ลงตัวแต่ผู้กำกับคนดังไม่ได้ไปจ้าทำให้เรื่องราวยืดเยื้อนะคะนัดสืบพยานกันในวันที่18และ19เดือนพฤษภาคม64นั่นเอง
เรื่องราวก็โอ้ ปีหน้าเลยข้ามปีแต่ล่าสุดคุณผู้ชมคดีมันก็ค้างอยู่ในโรงในศาลนะปรากฏว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นภาพฮือฮาพอสมควร เรื่องราวกับตาลปัตรฮะนิกมาเป็นหนึ่งในนักแสดงหนังเรื่องล่าสุดของพี่พชร์
จูบปาก
มีการหอมแก้มกันด้วยนะคุณผู้ชม
หอมแก้มกันตลอดเวลา
ผู้กำกับคนดังคือพี่พชร์เนี่ยยอมรับบอกว่าก็ได้ติดต่อไปชวนนิกมาเล่นเองเพราะนักแสดงของนิกเนี่ยยังมีสัญญาอยู่กับพี่พชร์ราวอีก2ปีนะพร้อมบอกว่าอยากลืมเรื่องเก่าๆแล้วให้โอกาสนิกอีกครั้งยืนยันปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะความไม่เข้าใจกันไม่เกี่ยวว่านิกไปคบหากับ ใครในวงการนางเอกรุ่นพี่
เนี่ยเขาก็เลยคิดกันไงว่าในกลุ่มนักข่าวอะนะคะพี่พชร์ขาเขาก็เลยคิดกันว่าเนี่ยเพราะว่านิกอะเลิกกับแตงโมแล้วหรือเปล่า พี่พชร์ก็เลยให้อภัย
คือพี่พชร์ไปคือแหมผมไม่อยากใช้คำว่าพี่พชร์ไปหึงหวงมันก็ไม่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่พี่พชร์ไม่ได้หึงหวง
ใช่พี่พชร์เป็นพี่ไม่ใช่
เขาบอกแล้วเขาไม่ได้หึงหวงเขาไม่ได้อยากได้นิกเป็นผัวเขาพูดอย่างนี้แล้ว
หรือมันยังไงอ่ะ จำได้ก็บอกว่า
ฉันจำคำนี้ได้เลย
ฉันไม่ได้เอามันเป็นผัวนะฉันไม่อะไรกับอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเนี่ยนะ ทีนี้ส่วนคดีที่พี่พชร์ฟ้องนิกหมิ่นประมาทหลายคนก็บอกเอ๊ะมาร่วมงานแบบนี้แล้วเรื่องคดีมันจะไปยังไงต่อนะฮะคืออย่างที่บอกว่าอีกฝ่ายเนี่ยคือนิกเนี่ยโพสต์ทำนองว่าพี่พชร์โกงเงินค่าตัวเนี่ยก็ให้ไปเป็นตามกระบวนการศาล แต่อันนี้เปิดช่องไว้นะกอดคอมีหอมกันอย่างเงี้ยพี่พชร์ก็เลยบอกว่าถ้าศาลนัดไกล่เกลี่ยก็พร้อมไกล่เกลี่ยให้เรื่องราวจบลงด้วยดีคือถ้าดูจากภาพเนี่ยนะไม่ต้องหมอดูหรือหมอที่ไหนเนี่ย ถ้าไกล่เกลี่ยแล้วน้องนิกก็พูดจากับพี่พชร์เขาดีๆหรือแสดงอะไรบางอย่าง
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าขนาดเนี้ยแล้วพี่พชร์ยังแบบ ยังฟ้องต่อก็ไม่ใช่แล้วไงเนี่ยก็ซบอกขนาดเนี้ย
อันนี้น่าจะจบนะในเรื่องคดีนะเว้นเสียแต่นะอันนี้น้องนิกนะ มันมีเหตุอะไรบางอย่าง
ดังนั้นน้องนิก ให้ชัวร์ก่อนนะว่าพี่พชร์จะตกลงและยื่นคำร้องต่อศาลว่าจะขอเนี่ยข้อตกลงเป็นอย่างไร จะต้องมีการคือกับศาลท่านนะคะจะต้องมีข้อตกลงระหว่างโจทก์กับจำเลย
หรือ ไม่รู้นะหรือน้องนิกปล่อยให้พี่พชร์เขาจูบหรือว่าซบอกบ่อยๆเนี่ยมันอาจจะช่วยได้ไหม
หนูว่ามันเคลียร์กันตั้งแต่ตรงนี้แล้วแหละ พี่เต็น คนเราอ่ะกว่าที่มันจะมีช็อตอย่างเงี้ยออกสื่อได้เนี่ย
ที่ผมกำลังจะหมายถึงว่าอะไรฮะ
เขาคิดกันมาแล้ว เชื่อไหมคือ
ไม่คิดแล้วปฏิบัติหรือเปล่าก่อน
ไม่ไงคือคิดไอ้ปฏิบัติเนี่ยเขาคงแบบญาติดีกันแล้วแหละแต่ acting อย่างเงี้ยเขาคิดกันอยู่แล้วแหละว่าจะให้ภาพออกสื่ออย่างไรถูกไหมพี่พชร์อยู่ในวงการมานานมากนานกว่าพวกเราอีกอะ
แล้วพี่พชร์เอาถ้าพูดตรงๆก็ไม่ได้มีคดีนี้คดีแรก
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนะพี่พชร์แล้วก็นิกเปิดใจนะฮะว่ากลับมารักกันเหมือนเดิมนะจ๊ะเชิญจ้ะ
มันเป็นการเข้าใจผิดกันมากกว่านะเพราะต่างคนก็ต่างหัวร้อนทั้งคู่แล้วพี่ก็เป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้วเราก็จะพยายามไม่นึกถึงเรื่องเก่าๆนะไม่ใช่ว่าโอ๊ยพี่พชร์มายอมดีกันนี้อะไรไม่ใช่คือเราเต็มใจที่จะให้โอกาสเด็กอีกครั้งหนึ่ง
จริงอยากเคลียร์อยู่ตลอดตลอดอยู่แล้ว ก็อย่างที่บอก
แต่พี่ไม่คุยกับเขาเอง
ใช่ก็คืออะอย่างพี่พชร์เขาบอกกับสื่อว่าแบบเออทำไมไม่ติดต่อเขาไปใช่ไหมครับผมก็ให้แม่โทรไปอะไรเงี้ยพี่พชร์เขาก็แบบบล็อกเบอร์แม่ผมอะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบไม่รู้จะติดต่อยังไงอะไร
ตอนนั้นหัวร้อนพอเราคนเรามีสติก็กลับไปทบทวนว่าเรื่องมันเป็นยังไงอะไรยังไงไม่งั้นมันก็ค้างคาใจว่าเเราทะเลาะอยู่กับเด็กคนนึงมีปัญหาอะไรกันเราก็ยกโทษให้ดีกว่าแล้วเราก็การที่เราให้อนาคตเด็กเด็กอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ให้เขาพิสูจน์ว่าเขาจะเป็นเหมือนเดิมไหมไม่เกี่ยวกับ มือที่3มือที่4มือที่5ที่6ไม่เกี่ยว
เนี่ยก็เหมือนคนมองว่าพอเหมือนนิกเปลี่ยนแฟนใหม่พี่พชร์ก็เหมือนให้โอกาส
อ๋อไม่เกี่ยวเรื่องแฟนเพราะที่ทะเลาะกันก็ไม่ใช่เรื่องแฟนเรื่องต่างคนต่างทรนงมากกว่าเขาจะคบกับใครก็เรื่องของเขาเพราะว่าคนเก่าคนนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมันไม่เกี่ยวกับพี่แต่เราก็ต้องบอกให้เขาดูแลตัวเองว่าคบอะไรแล้วมัน อะไรอย่างเงี้ยให้เขาเลือกคบคนละกัน
จริงๆอย่าเรียกว่าไปไหนไม่รอดดีกว่าพี่เรียกว่าเราอยากกลับมาเราคิดถึงกันมากกว่าครับผมอยากกลับมาร่วมงานกันมากกว่าเพราะว่าพี่พชร์เขา ได้ติดต่อมา ผมก็ happy ที่ผมจะแบบอยากจะกลับมาทำงานอะไรเงี้ยเพราะอย่างที่บอกเพราะว่าตอนแรกผมพูดตรงๆว่าผมก็เอียนการเล่นหนังไปแล้ว ผมอยากไปเป็นยูทูบเบอร์ผมอยากไปอะไรประมาณนี้ครับผมก็แบบไปทางนั้นแล้ว
คือพี่พชร์ก็ไม่ได้พูดถึงอดีตแฟนของน้องนิกเต็มๆแต่ก็เฉียดเฉียดนิดนึงคือเกือบจะหลุดเหมือนกันน่ะก็บอกว่าจะคบใครให้เลือกคบคนก็แล้วกัน
อ๋อ
ก็ให้เลือกคนคบให้เลือกคบคนนะก็เอาเป็นว่าถ้าหลังจากนี้ดูทิศทางลมแล้วถ้าไม่มีใครมือขยันมาช่วยขยี้หรือเหตุการณ์อะไรพลิกผันเนี่ยคดีน่าจะจบนะคดีน่าจะจบนะฮะ
ค่ะ เออ